สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนใช้งานโปรแกรมบันทึกภาพหน้าจอนะคะ หลายครั้งที่นักศึกษาเนี่ยส่งภาพถ่ายหน้าจอนะคะ มาถามอาจารย์ว่าตรงนี้ตรงนี้ต้องทำยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วปรากฏว่านักศึกษาก็ใช้วิธีแบบเอามือถือแล้วก็ถ่ายหน้าจอตัวเองนะคะ มาให้อาจารย์ พอทำอย่างนี้มาเนี่ยบางทีก็ภาพก็ชัดบ้างไม่ชัดบ้าง ถ่ายภาพแบบล้มบ้างเบี้ยวบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ดูไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย คราวนี้อาจารย์จะมาแนะนำโปรแกรมที่ช่วยนักศึกษาในเรื่องนี้ได้นะคะ ก็คือโปรแกรมชื่อ Snipping Tool โดยปกติเนี่ยอาจารย์จะพินมันไว้เลยที่ตัว Taskbar ตัวนี้นะคะ แต่ว่านักศึกษาทำไว้ก็ดีนะ เพราะว่ามันก็เป็นโปรแกรมที่ใช้งานได้บ่อย นอกจากจะบันทึกภาพหน้าจอที่มาคุยสนทนาคุยกับอาจารย์ได้แล้วเนี่ย นักศึกษายังเอาโปรแกรมเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในการ save ภาพหน้าจออื่นๆนะคะ ได้ คราวนี้ปกติมักจะ pin ไว้ แต่ถ้าเกิดนักศึกษาใช้งานครั้งแรกเนี่ย ให้เข้าไปที่ปุ่ม Start นะคะ แล้วก็ไปหา Windows Accessory แล้วก็อยู่ตัวนี้ Snipping Tool ตัวนี้นะคะ กดขึ้นมา ก็จะเห็นว่าตัวโปรแกรมเนี่ยโอ้มี Toolbar ที่เล็กมาก แค่นี้เอง ใช้งานไม่ได้แบบซับซ้อนอะไร อันดับแรกเนี่ย <coughs> ให้เลือกโหมดก่อนนะคะ มันก็จะมีแบบ Freeform Rectangular Window แล้วก็ Full Screen ลองเป็นแบบ Freeform ก่อนเป็นยังไง พอเลือก Freeform เข้ามาหน้าจอเนี่ยจะเป็นสีเทาๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการจะแบบ เลือกตรงส่วนไหนนะคะ เราก็ลาก ให้มันวนเป็นลูป เสร็จแล้วมันก็จะทำการ preview ให้เราดูนะคะว่าภาพที่เราเลือกเมื่อสักครู่เนี่ยจะได้แบบนี้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราโอเคเราก็กด Save แล้วก็หาที่อยู่ของมันนะคะ แล้วก็เลือก Type ของมันก็จะมีให้เลือกอยู่แค่ประมาณนี้ แล้วก็กด Save ไป อาจารย์ก็เลือก Save ไว้ Desktop ภาพที่ได้ก็ <coughs> ขออภัยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คราวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณ ทำงานใน Photoshop อยู่ แล้วก็เปิดโปรแกรม Photoshop อยู่นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ไม่ต้องการจะ save Copy เลย สมมติภาพเนี่ย มันจะมีเมื่อกี้เลือก Save ใช่ไหมคะ อันนี้เลือก Copy มันก็จะ Copy ไปละ เสร็จแล้วไปเปิด Photoshop นะคะ อันนี้อาจจะเป็นไฟล์ที่กำลังทำงานอยู่ แล้วต้องการจะเอาภาพมาสอดแทรกนะคะ กด Ctrl V เห็นไหมคะภาพตัวนี้ เลือกไม่โดนเลยนะ อันไหนว่า อันนี้ ไม่ใช่เหรอ Layer 2 ตัวนี้ ภาพตัวนี้ก็จะเข้ามาในงานของคุณนะคะ เข้ามาในงาน Photoshop กลับไปที่โปรแกรมใหม่ เลือกแบบที่2นะคะ เดี๋ยวกด new ก่อน เลือกแบบที่2 rectangular นะคะ ก็คือเลือกเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม กด new นะคะ คุณสามารถที่จะ เอาใหม่นะ rectangular new อ่ะ คุณสามารถที่จะลากครอบพื้นที่ส่วนที่คุณต้องการนะคะ ได้ ก็จะได้ภาพแบบนี้ แล้วคุณก็เลือกเอาว่าจะ save หรือจะ Copy นะคะ อันถัดไป new ใหม่นะคะ แบบที่ 3 แบบ Windows แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าดี เดี๋ยวให้ดู กด new นะคะ แบบ Windows เนี่ย คือมันจะจับตัว Windows ของหน้าต่างให้ เนี่ย อย่างในที่เนี้ย มีตัวนี้ที่เป็นหน้าต่าง แล้วก็มี Full Screen ข้างนอก มันก็จะจับให้เราเลย เห็นไหมคะ มันอัตโนมัติให้เรา พอกดคลิกไปทีนึง มันก็จะพรีวิวภาพให้เราดู เนี่ย มันก็จะเลือกหน้าต่างของตัวนี้ให้เราเลย อันนี้ก็ค่อนข้างดีมากๆเลย แล้วก็ตัวสุดท้าย กด new ก่อน เอาใหม่ ตัวสุดท้ายแบบ full screen แบบ full screen ก็คือ จับมาให้ทั้งหมดเลย ของหน้าจอคุณเลยนะคะ แบบ full screen คราวนี้ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเขียนอะไรก็ได้ลงไปในภาพนะคะ แบบนี้สามารถเลือกสีได้เนี่ย red blue black นะคะ หรือว่าจะ customize สีเองก็ได้ เลือกสีที่ต้องการนะคะ เลือกขนาดความหนาของหัวปากกา แล้วก็เลือกรูปทรงได้นะคะ เราก็จะสามารถเขียนอะไรต่างๆที่ต้องการได้ เขียนได้ก็ลบได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็สามารถที่จะทำไฮไลท์ได้ด้วยนะคะ ไฮไลท์ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ไฮไลท์ได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเอาไปต่อในโปรแกรม Paint 3D นะคะ โปรแกรมนี้ก็เป็นโปรแกรมที่ติดมากับ Windows เหมือนกัน แต่ในเรื่องของโปรแกรมนี้จะไม่สอนนะคะ ก็คือไปสามารถไปตกแต่งภาพ มีตัวหัวปากกาให้เลือกมากขึ้นได้เข้าไปอีกนะคะ ทำนองนี้ ก็โปรแกรมมันก็เล็กๆแค่นี้ค่ะ โอเค หวังว่าโปรแกรมนี้จะมีประโยชน์ช่วยเหลือคุณในด้านอื่นๆได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ